เพราะวัดป่าเนี่ยพิธีกรรมมันหลาย เป็นผ้าขาวเป็นเณรเป็นอะไรเขาก็ไม่ค่อยอยากบวชขึ้นมาก็จะบวชกันง่ายๆแล้วบวชยากหลายเขาก็ไม่อยากจะบวช คนมันก็หมดไปนี่แหละ คนกันหมดไปเรื่อยๆมันแทนกันขึ้นมาไง พระก็โตมาแทนกันขึ้นมาพระแก่ๆมันก็หมดสภาพไปดูกันอยู่ๆก็ได้ท่าไหนแล้ว มันจะอยู่กันไปอย่างนั้นแหละ นี่ นอกจากวัดที่เขา มีกิจกรรม นักกิจกรรมจัดกิจกรรมบ่อยก็พอมีข่าวมีข่าวอยู่ แต่วัดไหนเขาไม่ค่อยมีกิจกรรมก็วัดนั้นเขาก็ไม่มีอะไรเขาก็อยู่กันเงียบๆอย่างนี้ ก็เรียกพระป่าสายป่า ไม่มีอะไร มากเท่าไหร่ นอกจากคนที่จะ ปั่นกระแสปลุกกระแสกันขึ้นมา ก็คงจะเป็นอย่างนี้แหละ โลกตามสมัย เมื่อประสบกับความเจริญก้าวหน้าของโลกยุคใหม่สมัยใหม่แล้วก็ อดไม่ได้เลยที่จะไปหลงมัน หลงไหลไปกับ นวัตกรรม ของโลกสมัยใหม่ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ ถ้าทำความเข้าใจไม่ได้แยกกันไม่ออกแล้วก็ยุ่งวุ่นวายมากเลย เหมือนอย่างทุกวันนี้ถ้าเราเข้าไปดูในตามสื่อไอ้เรื่องของธรรมะ มันไม่มันไม่รู้เรื่องไง รู้เรื่อง ก็ฟังเขาอยู่เหมือนกัน ฟังเขาอยู่ มันพูดออกไปมันก็พูดมันก็ใช่อยู่แต่ว่ามัน มันก็ไม่ใช่ด้วยแหละไม่รู้จักไง ปุถุชนเขาก็อยู่กับความงมงาย ปุถุชนเนี่ยทั้งหลายโลกเขาก็อยู่กับความอัตตาอยู่กับอัตตาอยู่กับความมีตัวมีตน อยู่กับกฎหมาย ถ้าไปจับจ้วงล่วงเกินเขาก็ใช้กฎหมายนะ ดูหมิ่นดูแคลนหมิ่นประมาทเหยียดหยามอะไรก็ว่ากันไปตามหลักของกฎหมาย ปุถุชนครับ แต่คนรู้ธรรมะมักจะหาเรื่อง หาเรื่องผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไอ้นี้ประเภทนี้รู้ธรรมะนะ รู้ธรรมะมาเป็น รู้แล้วก็นำเอามาพูด ส่วนมากมันไม่เข้าหาตัวเองมันไม่เหมือนคนถึงธรรม จิตใจของคนเป็นธรรมเนี่ยเขาไม่ว่ากล่าวใครหรอก เหตุที่ไม่ว่าเพราะมันรู้แจ้งรู้แจ้งแล้วก็เห็นจริง เห็นจริงตามความเป็นจริงไง ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเขาไว้เนี่ยแยกเขาไว้มีกันหลายประเภทไง หลายประเภท หลายระดับสำหรับคนหลายระดับไง ธรรมสำหรับของชาวบ้านนะ ธรรมของชาวบ้าน เขาก็อยู่ต้องอยู่แบบชาวบ้านไง อยู่กับความไม่รู้ไง อยู่กับความไม่รู้ ที่คนไม่รู้นี่ จะให้เขาทำถูก ตามหลักของธรรมะ จะให้เขาทำไป การกระทำของเขาย่อมไม่เป็นไปเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว เพราะคนก็ไม่รู้นี่ เออเรียกว่างมงาย อย่างนั้นนะนะเรียกว่างมงาย พูดให้ฟังให้เข้าใจว่าลักษณะนั้นก็เรียกว่างมงาย ไม่ใช่ไปว่าเขาว่าเขาเป็นคนงมงายนะพวกเขายังไม่รู้นี่ ถ้าเราไปว่าเขาไอ้เราเนี่ยแหละมันคนโง่แสนที่จะโง่แล้วก็งมงายเลย ไม่รู้เรื่องของเขา แล้วก็ไม่รู้เรื่องของตัวเองด้วย ไม่รู้ทั้งเขาแล้วก็ไม่รู้ทั้งเรา ถ้ารู้แจ้งเห็นจริงนี่มันจะรู้ทั้งเขาแล้วก็รู้ทั้งเรา อืม มันจะรู้ว่าเราเนี่ยวิปลาสไปแล้วนะ <laughs> ผิดแผกแปลกไปจากไอ้ไอ้ชาวบ้านเขาอะนะ จะให้เขาเป็นเมื่อเราให้เขารู้เมื่อเราให้เขาเห็นเมื่อเราเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะ แต่ก็ยากอยู่นะเพราะเรา ทำได้ แต่เพียงผู้บอก ผู้แนะผู้นำเขาเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำตามเราได้ไหม ทำตามเราได้ไหม ไอ้การที่จะทำตามปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่บอกเลยว่า มันหลงมากกว่ารู้นะ หลงมากกว่ารู้ผิดมากกว่าถูก แม้แต่พระสายปฏิบัติถึงก็บวชกันมาเนี่ยอบรม มาเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะ ฝึกหัดมาก็เหมือนเหมือนกันนะนะ มันยังไปคนละทิศละทางได้อยู่มันไม่ไปทางเดียวกันได้ เพราะอะไรนะ เพราะอะไร เมื่อมันไปประสบพบเห็น กับวัฒนาการของโลกสมัยใหม่เขาขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ มันจะอดใจได้ไหม จะอดใจได้ไหม ผู้ที่รู้ธรรมะเนี่ยพูดธรรมะได้เนี่ยโดยเฉพาะฆราวาสนะ เขาก็พูดได้เหมือนกันเนี่ย เพราะเขาก็อ่านออกเขียนได้ เขียนได้คนอ่านออกเขียนได้ มันก็รู้ได้หมดนะทำความเข้าใจตามตำรับตำราแล้วก็พูดได้ แยกแยะได้ลักษณะไหนใช่ลักษณะ ลักษณะไหนไม่ใช่ แต่ผู้พูดเนี่ยที่ กล้าที่จะหยุดไหมล่ะ หยุดพูดนี่นะไม่ได้ แต่ถ้าพูดที่จิตเป็นธรรมแล้วเขาไม่ค่อยพูดหรอก ไม่มีเรื่องจะพูด ถ้ามีเรื่องจะพูดอยู่คือมันยังมีอยู่ มันยังมีปัญหาอยู่จิตนี่มันยังไม่หมด ยังไม่หมดปัญหา คือมันหาเรื่องที่จะพูดอยู่ถ้ายังหาเรื่องที่จะพูดอยู่ยัง ยังไม่จบ ยังไม่จบ เพราะที่ผู้ผู้ที่มีจิตจิตใจของท่านเป็นธรรมแล้วนะท่านไม่เอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาเก็บไว้ในใจของท่านหรอก ไม่ว่าเรื่องราวอะไรทั้งใดทั้งสิ้นนะนะ เรื่องข้างนอกให้มันอยู่ข้างนอก ไม่ให้ไม่ให้เอาเข้าไปเป็นสาระ ไม่เอาเรื่องของผู้อื่นเข้ามาเป็นอารมณ์หรอก ไม่มี หมด ไอ้ความเป็นอนัตตาเนี่ยนะถ้ามันยังพูดออกมาได้อยู่อย่าง <laughs> มันยังมียังมีอัตตาอยู่ มันยังมีอัตตามีตัวตนมีอะไรแต่ไม่อะไรอีกมากมายเยอะแยะเลย มันที่ต่างกัน ต่างกัน ยังมีข้อสังเกต จุดสังเกตอยู่นั่นแหละอืม สำหรับที่ท่านที่อาจมีธรรมแล้วเนี่ยท่านฟังเราท่านรู้เลย ท่านรู้ คือมันยังไม่ไหนมันยังทนต่อการพิสูจน์อยู่ ทนต่อการพิสูจน์อยู่ สรุปคือมันต้องอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะเขาจึงเขาจึงทำอย่างนั้น นี่คือหลักของพระพุทธเจ้า ท่านบอกไว้ ถ้าเขาไม่ปรารถอยากนาอย่างใดอย่างหนึ่งเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอก ไม่ว่าผู้ที่อยู่นอกศาสนาก็ดี นอกพุทธศาสนาก็ดี เออ แม้แต่อยู่ในพุทธศาสนาก็ดีเนี่ย ที่มันยังมีเหตุอยู่ ที่เราก็ไปดูว่าเหตุมันเป็นยังไงเท่านั้นเหตุมันเป็นยังไง ทำเพื่ออะไร เหตุมันเป็นยังไงทำเพื่ออะไรส่วนมากก็จะทำเพื่อผู้อื่นเท่านั้นนะ ไม่ได้ทำเพื่อตัวของท่านเององค์ท่านเองท่านหมด หมดไม่มีปัญหา ที่จะต้องทำ ต้องทำหลวงตาเคยก็เคยพูดไปมากบางแล้วเหมือนกัน คือทำไมมันสุดทางมาแล้วนะมันสุดทาง มันสุดทางก็ควรที่จะจบแล้ว ควรที่จะจบก็หมายความว่าปัญหาเนี่ย มันไม่มีปัญหาแล้วไม่มีปัญหาที่จะต้องแก้ไข ถ้ามีปัญหาที่จะ ที่จะต้องแก้อยู่มันก็คือยังไม่จบมันนะ ไอ้นี่ไอ้พวกที่รู้ธรรมะส่วนมากจะแก้ปัญหาให้ผู้อื่นเท่านั้น แก้ปัญหาให้ผู้อื่นเท่านั้น มันยัง ถ้าจิตใจเป็นธรรมและเป็นกลางแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีอะไร เท่าไหร่ให้ไปพูดก็พูดได้อยู่แต่ก็พูดเป็นกลางๆไปอีกมันเกิดมาเลยไม่เข้าใครออกใคร อืม ไม่เข้าใครออกใครหรอกอืม จะไม่ทำให้คนฟังสมหวังหรือผิดหวังเลยไม่ เออ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ได้อะไรเลยคนฟังไม่ได้อะไรเลย เพราะคนฟังธรรมะเนี่ยฟังเพื่ออรรถเพื่อธรรมนี่ก็หายากอยู่นะ ส่วนมากเขาก็จะหาแสวงหา อยากใดสักอย่างหนึ่งของเขาน่ะนะ นั่นจะคำว่าอยากรู้ธรรมะ อยากได้ธรรมะมันก็เป็นกิเลสอันหนึ่งเหมือนกัน ตามอยู่ตลอดเวลา มันจะได้ สำหรับการฝึกการหัดการประพฤติปฏิบัตินั้น มันเอ๊ะคนละเรื่องคนละแบบกันนะอยู่กับครูบาอาจารย์เขาก็ฝึกกันมาอีกแบบ ฝึกหัดกันมาอีกแบบนึง ยังไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เพราะเรายังไม่ไม่เห็นอับเห็นธรรมรู้อัดรู้ธรรมอะไรเลย แต่ครูบาอาจารย์เขาก็เอาธรรมเนี่ยมาสอนเราให้ฝึกให้หัด สอนเราฝึกหัดฝึกหัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะทำงานเองได้ จิตใจของเราทำงานในตัวของตัวเองได้แล้วเออก็พอพออยู่ได้ไปได้แล้วอยู่ตรงไหนก็ได้ อยู่คนเดียวก็ได้เออ คนเดียวก็สบาย อยู่หลายๆคนก็สบาย แต่ก็ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับใครนะ ถึงจะอยู่ท่ามกลางของสังคมหลายๆก็จริงไม่ค่อยมีประโยชน์กับใครเท่าไหร่หรอก เพราะมันไม่มีความคิดความเห็น ไม่มีความเห็นที่จะออกมา นำเสนอกันมาโต้มาแย้งกัน เพราะหน้าที่การงานมันจะต้องมีความเห็นออกมาโต้มาแย้งกันเหตุทั้งเหตุและผลนะ มุ่งที่จะเอาเรื่องเหตุเรื่องผล เอาดีเอาไม่ดีอะไรอย่างนี้ ผู้ทำไม่มีแล้วไปไม่มี มีแต่ดื่มกับเคี้ยวเท่านั้นนะ ออกงานออกสังคมไม่มีอะไรที่เขา มีแต่ดื่มแต่เที่ยว กิจกรรมกิจกรรมอะไรที่เขาก็ไม่ค่อยจะไปที่เขาละ ถ้าดูอีกแบบนึงก็รู้สึกว่าเป็นผู้ที่บกพร่องมากอะไรมากเลย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความจำเป็นอะไรซะแล้วนะ กิจกรรมทั้งหลายก็เพียงเพียงฉากฉากหนึ่งละครฉากหนึ่งเท่านั้นนะ จากขึ้นมาได้ก็ผ่านไปจัดกันมาคือผ่านไป เนื้อหาสาระทั้งอรรถทั้งธรรมทั้งจิตทั้งใจนะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่มันจะมันก็จะได้นะ มันจะได้ ได้ในลักษณะเรียกว่าเผยแผ่นะเผยแผ่ เผยแผ่หลักการ ของพุทธศาสนาของพุทธศาสนา เผยแผ่แพร่กระจายออกไปเรื่อยแพร่กระจายออกไปเรื่อย ให้คนหันเข้ามา สนใจใส่ใจสนใจบ้างถึงจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ มันก็ยังดีกว่า ไม่รู้เลย พอรู้บ้าง รู้บ้าง อย่างน้อยก็รู้จักวิธีการกราบการไหว้รู้จักวิธีการ เข้าใกล้พระเจ้าพระสงฆ์นี่ควรจะประพฤติตัวยังไงทำตัวยังไง อะไรอย่างไรในลักษณะนี้ เราก็ได้ได้รู้ได้ฝึกได้หัดของเราบ้างนะ ชาติหนึ่งทำได้มากไม่มากเท่าไรหรอกไม่มากเท่าไร ตั้งแม้แต่ผู้ตั้งใจนะ ใส่ใจอยู่นะคือจังหวะมันยังไม่ให้ไง จังหวะของเรามันยังไม่มากพอหรือจะพูดตาม หลักธรรมของพระพุทธเจ้าจะสอนไว้ก็คืออินทรีย์บารมีของเรา มันยังไม่แก่กล้าพอที่ พอกับอรรถกับธรรมอีกระดับหนึ่งไง จะกล้าเข้าไปสู่อีกระดับหนึ่งมันไปไม่ได้ อินทรีย์บารมีของเรามันยังไม่แก่กล้าพอ ในลักษณะนั้น แล้วก็เลยต้องสะสมของเราอยู่อย่างนี้นะเอ สะสมอยู่ไปอย่างนี้อืม อืม สนุกสนานม่วนชื่นไป กับเขาไปตามเขาไปอะไรเขาไปมันก็จะได้มากนะ ดีกว่าปฏิเสธแค่ถ่ายเดียวเลยมันก็เลยไม่ได้รู้ได้เห็น ไม่รู้ไม่เห็นมันก็ที่มีเกิดความสงสัยนะถ้ามันไม่สงสัยมันก็ไม่ใคร่รู้มันก็ไม่แสวงหา มันก็ไม่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมละ สงสัยอะไรเลย ก็อาศัยชีวิตไปอยู่ในลักษณะนั้นเหมือนกับสัตว์นะ เหมือนกับสัตว์ ไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวอะไรเลยอะไรอะไรนะไม่มี มันแฝงกันอยู่มากมายหลายอย่างเลยนะ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งอิทธิฤทธิ์และก็ปาฏิหาริย์ อะไรพวกนี้แหละมันแฝงอยู่ในพุทธศาสนานะ ถ้าพุทธศาสนาไม่มีหรอกอภินิหาร สิ่งพินิหารถ้ามีก็มีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละเนี่ย จากปุถุชนเนี่ย จากปุถุชนเปลี่ยนแปลงให้เป็นอริยชนและอริยเจ้านะ อริยสงฆ์เนี่ย ตรงนี้นี่มหัศจรรย์มากเลย ในคำคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าประพฤติปฏิบัติตามได้นะ มันเปลี่ยนได้เออเปลี่ยนที่จิตเนี่ยจิตนี่เปลี่ยนได้อย่างอื่นเปลี่ยนไม่ได้ละ อย่างอื่นเปลี่ยนไม่ได้จิตนี่เปลี่ยนได้ให้แยกจิตออกจากขันธ์ห้าใช่ไหม ให้แยกจิตออกจากตัววิญญาณนั้นชั่วร้ายใช่ เราจะเห็นความมหัศจรรย์ของจิตเนี่ยจิตที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย จากจิตเป็นปุถุชนเป็นอริยชนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ให้มันเป็นด้วยตัวเองให้ให้มันเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติของเราเถอะ เราจะได้ไม่ต้องไปถามใคร เราจะได้ไม่ต้องไปถามใคร แล้วก็อย่าไปเชื่อใครง่ายๆเนี่ย ง่ายๆมนุษย์เนี่ยเออเรามองเห็นเนี่ยรูปร่างก็เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนเหมือนกันเนี่ยนะธรรมดาเนี่ยแต่จิตมันไม่เหมือนกันนะ เออจิตใจไม่เหมือนกันเนี่ย เออไม่เหมือนกันตรงไหนบ้างพอพอจะอาพูดให้ให้ ให้สังเกตได้ไหม ไม่เหมือนกันนี่คือจิตของอริยเจ้าแล้วมันไม่กินอารมณ์ เออเรียกว่ามันไม่เสวยอารมณ์ อย่างความกำหนัดทางเพศอะไรพวกนี้นะมันไม่มีเลย เออมันไม่มีมันมันก็มีอยู่แต่ว่ามันไม่ได้กินมัน มันไม่ได้เอามัน ความโกรธก็มีเออความโกรธความพึงพอใจ แล้วก็ความไม่พึงพอใจอะไรพวกนี้นะมันมีไหมมีอยู่มีแต่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับมันมันแยกกันอยู่ไง ตรงนี้แหละหลวงตาถึงว่าเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ได้ มันแยกกันอยู่ได้เออ มันทำท่าคล้ายๆว่ามันเหมือนกับมันจะมีมันไม่มีมันมีแต่เงาของมัน มันมีแต่เงา มีเงาสังขาร สังขารหรือว่าไอ้เรื่องของความนึกคิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็จะคิดเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันนะแต่ว่ามันไม่มีอารมณ์เนี่ยเออ มันไม่มีอารมณ์ มันไม่มีอารมณ์มันไม่มีความกำหนัดมันไม่มีกำหนัดทางกามราคะมันก็ไม่มี มันไม่มีอารมณ์คือมันไม่ทำให้เกิดความโกรธ ทำให้เกิดความโกรธความไม่พึงพอใจความ พึงขังอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่มี แต่ความนึกคิดมันก็ยังมีอยู่ละเก่าๆเดิมๆเพราะเรื่องราวของความคิดเนี่ยมันไม่มีเรื่องใหม่มันเพียงมีแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆ เป็นการทำงาน ตามหน้าที่ของขันธ์เนี่ยสัญญาขันธ์แล้วก็สังขารขันธ์ นะ นี่มองดูมันนานเข้า นานจัดนะ เห็นมันมานาน เห็นกันนานเห็นอยู่อย่างเดียวเนี่ย เห็นมันนานเข้าเห็นมันนานเข้า ต่อไปก็เลยก็สักแต่ว่าเท่านั้นเออ สักแต่ว่าคิดสัญญาก็สักแต่ว่าสัญญาเท่านั้น ไม่มีเราอยู่ในสัญญาสัญญาเนี่ยมันไม่ใช่เรา เออไม่ใช่เรา มันจะวางมันจะวางได้ในลักษณะนี้ไอ้ส่วนของนามขันธ์นะ นามขันธ์แต่มันก็ค่อยๆวางมาตั้งแต่ส่วนของรูปขันธ์เนี่ยการพิจารณากายให้อย่าง มากๆมันก็ปล่อยวางเรื่องของของร่างกายเนี่ยนะ ร่างกายจะเป็นไปในลักษณะไหนก็เพียงแต่รู้เท่านั้นเอง เพียงแต่รู้ความเห็นความจริงตามความเป็นจริงของกาย ส่วนใจก็ไม่ได้วิตกกังวลกังวลกวายอะไรอย่างนี้ นี่ นี่คือประโยชน์ไง ประโยชน์ของการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่นะ ถ้าเราทำมานะนะมันจะเป็นไปในลักษณะนี้ลักษณะนี้ลักษณะทำนองนี้ เพียงแต่เราให้เราให้ทำมากๆทำมากๆอย่าหลบหลีกปรากฏการณ์ทีละ อย่าหลบหลีกปรากฏการณ์ เพราะว่าความสงบมันสบายสบายเราก็อยากจะหาแต่ความสงบ อืมโดยที่เราไม่เข้าใจไอ้ความสงบนั้นมันเป็นยังไง เออความสงบมันเป็นยังไงเราก็ไม่รู้จัก สงบมันเป็นยังไงอืม ก็เราต้องศึกษาอยู่นี่เราลองลองทำไปทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปในภาคของการฝึกนะภาคของการฝึก ค่อยทำไปสะสมไปเรื่อยๆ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 อย่ามัวเพลินนะอืมมัวเพลิน เมื่อประสบกับสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วจะต้องเพลิน ไม่ได้อะไรไม่มีอะไรหรอก หลวงตาก็ว่าอย่างนั้นนะ ไม่ได้อะไร แต่เรายังมีชีวิตอยู่นี่แหละเราก็จะต้องแสวงหา แสวงหาเพื่ออะไรเอามาดูแลเรื่อง ร่างกายของเราเนี่ยนะมัน มันมีเรื่องมากเลยนะเรื่องที่จะต้องใช้ต้องจ่ายนะ จิตใจเนี่ยเปลี่ยนยากเนี่ย เปลี่ยนยากมากมันไม่เปลี่ยนมันง่ายนะ มันไม่เปลี่ยนง่ายมันเปลี่ยนหน้านะ เปลี่ยนใจเนี่ยเปลี่ยนยากอยู่ แต่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนง่ายเพียงแต่เราแต่งหน้าที่มันก็เปลี่ยนได้ละเออ ก็เปลี่ยนแล้วละตอนนี้